เอาละวันนี้นะครับ ผมจะลองนะครับเอาเครื่องตัดหญ้า พลังงานแบตเตอรี่ลิเธียมของชาลีนะครับ มาทดสอบการใช้งานจริง ที่คันบ่อกุ้งของผมเนี่ยฮะ โดยจะตัดหญ้า คันบ่อกุ้งประมาณ1ชั่วโมงครับ อยากจะรู้ว่า แบตมันนะครับ จะลดลงไปกี่โวลต์นะครับจากโวลต์140โวลต์นะครับ อันนี้ จะให้ดูเครื่องตัดหญ้าเดิมผมเนี่ย ชั่งน้ำหนักนะครับ เมื่อกี้ดูแล้วล่ะเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบกับของชาลี เครื่องตัดหญ้าเดิมนี่หนัก9กิโลนะครับ เดี๋ยวจะชั่งของ เครื่องตัดหญ้าพลังงานแบตเตอรี่ลิเธียมว่าหนักกี่โลนะครับ10กิโลพอดีครับ แบตนี่เป็นแบต10แอมป์นะครับมันเขียนเวอร์ไปหน่อยแต่ยิงแค่10แอมป์อะ ตอนแรกว่าจะทำเป็นเป้สะพายหลังนะไอ้แบตเตอรี่นี่นะ ปรากฏว่ายังทำไม่เสร็จนะครับ เอานี้นะครับเอาเทป เนี่ยพันไว้ตรงนี้เลยใกล้กับมอเตอร์เนี่ย40โวลต์นะครับ 40.4 โวลต์ ลองเร่งที่สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นด้วย กดเลยเดี๋ยวรู้ว่ากินแอมป์สูงสุดนี่สวิตช์อยู่นี่สวิตช์ เต็มที่เลย โอ้12 12 10 15โอ้ตาย อ๋อ แบตลูกนี้แค่10แอมป์จะตัดได้ถึงครึ่งชั่วโมง ปรากฏว่าตัดมาประมาณ20นาทีฮะ เหมือนจะลูกปืนแตก ปืนแตก เดี๋ยว เอาไปปรับปรุงแก้ไขก่อนนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ นะ หลังจากที่คราวที่แล้วนะครับ ผมเอาเครื่องตัดหญ้า ของชาลีนะครับ พลังงานแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยมาลองตัด ปรากฏว่าผมไปตัดโดนหินหรือโดนอะไรสักอย่างอะยังไม่ทันได้ถึง1ชั่วโมงเลยครับ เกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะครับ <laughs> ผมตอนแรกผมคิดว่าแกนหลุดนะแต่จริงๆไม่ใช่อะฮะใบมันหลวม แล้วก็ ผมมีปัญหาตรงคันเร่งมันนั่นแหละนะ มันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยถูกต้องนะมันใช้งานไม่สะดวก ผมก็เลยเอาไปให้ชาลีแก้ไขครับย้าย คันเร่งของมันน่ะ ให้มาอยู่ในตำแหน่งเดิมนะ ของเครื่องตัดหญ้าทั่วไปอ่ะ มันจะได้ใช้งานสะดวกฮะ วันนี้นะ จะลองตัดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะโดยจับเวลาที่1ชั่วโมงเช่นเคย นี่ครับ เครื่องตัดหญ้า ไร้น้ำมันนะครับ เครื่องตัดหญ้าไร้น้ำมันพลังงานแบตเตอรี่ลิเธียม ก็ตัวเดิมนั่นแหละ เช่นเคยครับแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ย ผมเอาเทป <laughs> พันไว้เหมือนเดิม ชาลีบอกให้ หาอะไรสะพายหลังเป้สะพายหลัง ไม่มีเวลาหานะครับ อันนี้ก็คือนี่ฮะคันเร่งย้ายมาอยู่ตำแหน่งนี้แล้วนะ กดสะดวกนะครับ เอา ผมยังไม่เสียบแบตอันเนี้ย เสียบแบตกันนะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บ 40.6 40.6 โวลต์นะ เดี๋ยวจะลองตัดแล้วครับเนี่ย จับเวลานับถอยหลังเลยครับ1ชั่วโมง เริ่ม มันเร่งไม่ค่อยติดมือเหมือนกับเครื่องน้ำมันนะยิ่งวนลดลงเนี่ยมันจะยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่า มันเร่งไม่ค่อยติดมือนะ นะ พอตัดมาได้ประมาณ 40 นาทีนะฮะ 40 นาทีปรากฏว่า นี่ยังไม่ครบ1ชั่วโมงเลยเหลือ16นาที40 กว่านาทีเนี่ย เครื่องมัน ไม่แน่ใจว่าแบตหมดหรือเปล่านะครับ พอเร่งไม่ไปเลย คือโวลต์สุดท้ายที่เห็นคือ31โวลต์นะฮะ แล้วนี่ก็ หมดแล้วสงสัยแบตหมดหรือเปล่าต้องไปถามชาลีสงสัยแบตหมดเนี่ยเลยนี่ เร่งไม่ไปแล้วเร่งไม่ไปเลย แล้วก็นี่ก็มอเตอร์เริ่มร้อนแล้วฮะ มอเตอร์ร้อนแล้วเนี่ยนะ แล้วได้ประมาณแบตลูกนี้นะ10 แอมป์ใช่ไหมก็ได้ประมาณ เอาจริงก็ประมาณ 30-40 นาทีได้อยู่นะ เดี๋ยวให้ดูผลงานตัดวันนี้ เป็นไงนะครับ คือ ข้อดีของมันก็คือว่า มันก็แค่ชาร์จนะ ชาร์จแล้วก็มาใช้ได้เลยไง แต่ว่า มันจะเร่งไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่นะฮะ มันจะเร่งไม่ค่อยติดมือเวลาเราเร่งกดคันเร่งปุ๊บเนี่ยนะ กดคันเร่งอะกว่ามันจะมา กว่ามันจะหมุนประมาณวิสองวิอะนะ เวลาโวลต์อ่อนอะนะ ตอนหลังผมก็เลยกดแช่ไว้เลยกดแช่ไว้เลยนี่โวลต์ลดวูบวูบวูบเลยคราวนี้นะ เอ้ยไม่ใช่โวลต์ลดด้วยก็แอมป์ก็ลดด้วยนะ อ่ะ ก็สรุปก็คือได้ประมาณ 40 นาทีนะสำหรับ แบต 10 แอมป์นะ 10 แอมป์อาวนะ ประมาณ 30-40 นาทีนี่แหละ โอเคเดี๋ยวให้ดูผลงานนะ ให้ดูผลงานนะ ตัวนี้ไม่ค่อยกล้ากดเพราะว่ามันมีหินไง กดต่ำแล้วก็โอ้โหหินกระเด็นใส่หน้าแข้ง หักลบกบนี่ก็ได้จะประมาณหักคนที่โทรมาหาผม เวลาที่ผมรับโทรศัพท์ ก็น่าจะประมาณสัก35 นาที เอาสรุปนะครับ สรุปก็คือ เครื่องตัดหญ้าพลังงานแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยฮะ36 โวลต์นะ 10 แอมป์เนี่ย ใช้งานได้จริงๆก็ได้ประมาณ 30-40 นาทีฮะ แล้วแต่ว่าหญ้าจะ หนาหรือบางนะครับนะ ผมว่า มันน่าจะเหมาะ ที่จะใช้งาน ที่บอกว่าหญ้าไม่หนามากนะ แล้วก็ไม่มีต้นไม้ขึ้นมาแซม หรือไม่มีเถาวัลย์เนี่ยโอเคได้อยู่นะครับ เพราะว่า มันเร่งไม่ค่อยติดมือนะครับ มันเร่งไม่ค่อยติดมือนะแต่มันสะดวกแต่มันเร่งไม่ติดมือเท่านั้น มันสะดวกคือชาร์จประมาณกี่ชั่วโมงอะ4ชั่วโมงก็เต็มประมาณนี้ แต่ก็ไม่แน่นะอันนี้โวลต์มันยังต่ำอยู่นะ36โวลต์ถ้าเป็น48โวลต์ นะ แล้วก็ แอมป์เป็น20แอมป์เนี่ยอาจจะแรงกว่านี้นะแรงกว่านี้แล้วก็ใช้งานได้นานกว่านี้นะ แต่มันก็จะหนักสินะ โอเค ก็ได้อยู่นะได้อยู่นะครับสำหรับคนที่ ต้องการความสะดวกสบายนะครับชาร์จนะ ไม่มีปัญหาจุกจิกเรื่องน้ำมันสตาร์ทไม่ติดอะไรเงี้ยอันนี้แค่ชาร์จประมาณ กี่ชั่วโมงอะมันชาร์จ2แอมป์ใช่ไหมเนี่ย 4-5 ชั่วโมงก็เต็มแล้วเนี่ย นะ แต่ว่าจะใช้งานให้เป็น นานๆเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้นะฮะได้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง40นาทีนะ สำหรับเครื่องตัดหญ้า พลังงานแบตเตอรี่ลิเธียมหรือเครื่องตัดหญ้าไร้น้ำมันนะ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ผมมาทดสอบให้ดูนะครับ